นี่คือความอันตรายของคนที่คิดอยากให้เกิดรัฐประหารค่ะ ต้องถามย้อนกลับไปก่อนว่ามันเคยทำให้ประเทศไทยเราดีขึ้นจริงหรือเปล่า ป่านนี้การเมืองไทยเราติดประเทศที่มีการเมืองดีที่สุดในโลกไปแล้ว เพราะอะไรคะ เพราะว่าประเทศไทยเราติดอันดับ 2 ของโลกเลยนะ ของประเทศที่เกิดการทำรัฐประหารสำเร็จมากที่สุดในโลกค่ะ รายละเอียดทั้งหมดเป็นยังไงเดี๋ยวโอสรุปให้ฟังค่ะ
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online
ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเมื่อทุกครั้งการเมืองในประเทศไทยพังเกิดความแตกแยกเสียงกระซิบเรียกร้องว่าเอาทหารเข้ามาจัดการเถอะค่ะทั้งที่ความจริงแล้วในหลายคนแค่คิดถึงคำว่ารัฐประหารก็รู้สึกสยองแล้วการเมืองไทยปัจจุบันเหมือนละครรีรันหลังข่าวเนาะที่แม้ว่ามันจะผ่านไปหลายสิบปีแล้วแต่สมัยคสช.แต่จนถึงปัจจุบันแล้วก็ยังเกิดความขัดแย้งขึ้นได้คนบางกลุ่มก็พยายามจะฉวยโอกาสสร้างความไม่สงบเกิดม็อบอะไรต่างๆซึ่งแน่นอนนะคะว่ามันก็ทำให้หลายคนเนี่ยอกสั่นขวัญแขวนแหละว่าฉากทัศน์ที่อันตรายที่ไม่ได้อยากจะให้เกิดขึ้นมันอดแวบมาในหัวไม่ได้นั่นก็คือว่าเหตุการณ์นี้มันจะนำไปสู่การปฏิวัติรัฐประหารอีกครั้งหรือเปล่าเพราะคนบางส่วนเนี่ยเข้าใจว่าการทำรัฐประหารเท่ากับบ้านเมืองสงบมันก็อาจจะสงบจริงแหละค่ะแต่มันไม่เคยแก้ไขปัญหาใต้พรมฝังรากลึกที่มีของประเทศไทยให้หายไปเลยมันก็เหมือนกับว่าถ้าเราอยู่ในช่วงหัดเดินจู่ๆล้มปั๊บแม่จับเราไปนั่งรถเข็นตลอดชีวิตอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ช่วยให้เราเดินเป็นถูกต้องไหมคะประชาธิปไตยในประเทศไทยก็เช่นเดียวกันมันก็รอวันพัฒนาการแล้วก็เติบโตแต่เราเหมือนกับยังไม่ได้เติบโตสักทีเพราะคำว่ารัฐประหารนี่แหละค่ะและนับตั้งแต่ปี 2475 ที่ไทยเราเปลี่ยนระบอบการปกครองเนาะจากสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยเรามีการปฏิวัติรัฐประหารทั้งสิ้น 13 ครั้งแต่ทำสำเร็จเนี่ย 9 ครั้งซึ่งถือว่าสูงที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลกรองจากโบลิเวียค่ะ โดยครั้งแรกก็คือในวันที่ 1 เมษายน ปี 2476 โดยพระยามโนปกรณ์นิติธาดานายกรัฐมนตรีคนแรกของไทยนะฮะยึดอำนาจจากคณะราษฎรเนาะและในครั้งล่าสุดเลยก็แล้วกันนะคะหลายคนยังจำได้คือวันที่ 22 พฤษภาคม ปี 2557 นะฮะนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยโดยเป็นการปฏิวัติยึดอำนาจรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจากพรรคเพื่อไทยนั่นเองซึ่งผลกระทบที่ตามมาของการทำรัฐประหารนอกจากมันจะทำให้ความเป็นประชาธิปไตยของประเทศไทยเราถอยหลังลงคลองไปแล้วเนี่ยมันยังมีปัญหาเหล่านี้หนึ่งเลยก็คือปัญหาเก่าการเมืองไม่เคยถูกแก้ไขยังทำให้เกิดวังวนการเมืองแบบเดิมก็ดูอย่างปัจจุบันกันแล้วกันเคยทะเลาะกันยังไงวันนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นระบบอุปถัมภ์เส้นสายการแทรกแซงขององค์กรอิสระและการคอร์รัปชันก็ยังคงมีเหมือนเดิม 2 ถ้าเกิดถูกรัฐประหารปั๊บยึดอำนาจโดยคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดการจำกัดเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของประชาชนและก็สื่อต่างๆเพราะว่าอาจจะมีการใช้กฎหมายพิเศษใช่ไหมเช่นในอดีตก็ม.44 หรือว่าคำสั่งคสช.โดนเรียกปรับทัศนคติอย่างนี้เป็นต้นนะคะ 3 ไร้การถ่วงดุลอำนาจฝ่ายบริหารเพราะแน่นอนว่าเมื่อเกิดการยึดอำนาจโดยฝ่ายเดียวใช่ไหมสภามีอยู่แค่ฝ่ายเดียวเลยอะคือฝ่ายผู้ยึดอำนาจก็ไม่มีฝ่ายค้านมาคอยตรวจสอบประสิทธิภาพแล้วความโปร่งใสในการทำงานไง 4 เศรษฐกิจชะลอตัวแน่นอนอันนี้เป็นความเห็นนะคะจากทาง World Bank แล้วก็ IMF เลยที่ระบุว่าการทำรัฐประหารเนี่ยส่งผลลบต่อ GDP ของประเทศนั้นและก็ความมั่นใจของตลาดในระยะยาวเพราะต่างชาติก็จะลดคะแนนความเชื่อมั่นลดคะแนนความโปร่งใส จึงทำให้นักลงทุนเนี่ยเขาชะลอตัวไงและ 4 เป็นการวางกับดักทางการเมืองในระยะยาวด้วย เพราะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเมื่อมีการฉีกฉบับเก่าและถูกเขียนใหม่ใช่ไหมก็อาจจะถูกเอื้อเขียนดีไซน์เอาไว้ให้เอื้อต่อคนบางกลุ่มวุฒิสภาไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแต่มาจากการแต่งตั้งก็สามารถจะออกแบบรัฐธรรมนูญได้และมันก็เป็นต้นเหตุหนึ่งที่ทำให้การเมืองไทยมีความซับซ้อนและรัฐธรรมนูญไทยยังคงแก้ไขได้ยากมาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยแหละค่ะนี้ถ้าเราจะไปดูตัวอย่างในหลายประเทศก็แล้วกันคือจริงๆการทำรัฐประหารเคยเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่หลายประเทศก็ใช้เพื่อเอามาสร้างความสงบให้กับคนในประเทศอะเนาะตามคำกล่าวอ้างแบบนั้นแต่ไม่ใช่เอามาใช้ตลอดนะคะมันต้องมีการนำกลไกความเป็นประชาธิปไตยเข้ามานำกฎหมายเข้ามานำกลไกรัฐสภาเข้ามาคืนอำนาจสูงสุดให้กับประชาชนแต่มันก็ต้องผ่านการลองผิดลองถูกอย่างเช่นเกาหลีใต้แล้วก็ไต้หวันนี่ต้องขอยกตัวอย่างเลยนะคะสองประเทศนี้ในอดีตเนี่ยเคยมีการทำปฏิวัติรัฐประหารหลายครั้งเช่นเดียวกันแต่ปัจจุบันคุณลองไปดูนะเกาหลีใต้กลายเป็นหนึ่งในประเทศที่มีระบอบรัฐสภาและก็กลไกประชาธิปไตยที่เข้มแข็งมากๆประชาชนมีอำนาจสูงสุดดูอย่างตัวอย่างอดีตประธานาธิบดีคนล่าสุดใช่ไหมที่มีคดีความไปพยายามจะปฏิวัติยึดอำนาจกลับคืนมาปรากฏยึดได้แค่4ชั่วโมงไม่สามารถที่จะปฏิวัติได้สำเร็จไงเพราะอะไรเพราะประชาชนคือผู้ถืออำนาจสูงสุดของประเทศอย่างแท้จริงค่ะหรือไต้หวันจากเดิมเนี่ยเคยเป็นระบอบอำนาจเบ็ดเสร็จใช่ไหมภายใต้พรรคก๊กมินตั๋งนะฮะแต่ปัจจุบันไต้หวันเนี่ยต้องบอกว่าเขาได้คะแนนความมีเสรีภาพทางการเมืองสูงที่สุดในเอเชียเลยเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี่คือเหตุผลที่โออยากจะย้ำนะคะว่าไม่อยากให้คนไทยหลงผิดไปคิดว่าการทำรัฐประหารมันจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดของประเทศไทยนะปัจจุบันนี้มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะเพราะการทำรัฐประหารอาจจะทำให้บ้านเมืองเราเงียบสงบได้แต่มันก็แค่ชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นและไม่มีวันที่ทำให้ประเทศไทยเดินหน้าได้แบบที่มันควรจะเป็นและสุดท้ายแล้วถ้าคนไทยเราไม่ฝึกเดินไม่ปล่อยให้ประชาธิปไตยในบ้านเราเกิดการเรียนรู้เกิดการผลิบานเลือกตั้งมาถ้าไม่ชอบคนนี้4ปีก็เลือกใหม่ให้มันเป็นตามกลไกที่มันควรจะเป็นถ้าเราไม่เป็นแบบนั้นไม่ยอมฝึกเดินประเทศไทยเราก็ไม่มีวันที่จะวิ่งได้เหมือนกับประเทศที่ประชาธิปไตยของเขาพัฒนาแล้วก็ผลิบานหรอกค่ะทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลที่โอรวบรวมมาฝากในวันนี้นะคะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้เนาะก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะท้ายเหมือนเดิมถ้าเกิดว่าชื่นชอบคอนเทนต์ของ StoryTeller ของเราจะโอฝากหน่อยนะคะด้วยการกดหัวใจกดไลค์และฝากแชร์คอนเทนต์นี้ต่อไปบอกคนใกล้ตัวคุณให้เจ้าโอด้วยนะคะ